วันนี้มาเจอเด็กๆ โฮมสคูลรุ่นแรกเลย โฮมสคูลรุ่นแรก พี่แพท พี่แพท ตอนนี้เรียนอะไรแล้วลูก
เรียนอาสมศิลป์
อาสมศิลป์ปริญญาตรีแล้ว น้องนายเรียนมา ตอนนี้เรียนที่ไหนแล้วลูก
เรียนสะเมิงเจ้าค่ะ
สะเมิงเพชร ม.4 คนนี้จบ ม.3 ที่โฮมสคูลดอยผาส้ม วันนี้กลับบ้าน มาเยี่ยมแม่ มาสู่ธรรมชาติของความเป็นธรรมชาติ มีผักสมุนไพร มี food and medicine ที่ sustainable และยั่งยืน จะเห็นว่าคนหนุ่มสาวก็อยู่กับธรรมชาติ ก็ยังรักษาความดีงามเอาไว้ อยู่กับพ่อกับแม่ ปู่ย่าตายาย พ่ออุ๊ยแม่อุ๊ย ฟังเสียงน้ำตก เห็นปลาในน้ำมีปลา ในนามีข้าว <laughs> ดูน้องนาย แต่ก่อนตัวเล็กๆ ตัวจิ๊ดๆ เดี๋ยวนี้เป็นสาวเป็นนางตัวเบ้อเริ่มเลย ธรรมชาติชอบมากเลย